อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูซะอีกในหน่วยการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งมีสาระการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ก็คือ ในเรื่องของเล่น ประจำวันนะคะ ที่สองเรื่องของเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะคะ ที่สามก็คือเรื่องของแม่เหล็ก ที่สี่เรื่องของเสียง ที่ห้าเรื่องของการสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวค่ะ แต่ก่อนที่ จะไปเรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ครูซะจะพาเด็กๆมาฟังนิทาน คำคล้องจองที่สนุกๆกันก่อนนะคะ เชิญค่ะ
กระตาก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  ไก่น้อยกระตากกระตากนกน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่จิบตากจิบตาก ไก่น้อยกระตากกระตากผึ้งน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่หึ่งตากหึ่งตากไก่น้อยกระตากกระตากกบน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่อบตากอบตาก ไก่น้อยกระตากกระตากแมวน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่เหมียวตากเหมียวตาก ไก่น้อยกระตากกระตากหมูน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่อูตากอูตากไก่น้อยกระตากกระตากหนูน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่จี๊ตากจี๊ตาก ไก่น้อยกระตากกระตากช้างน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่แปรนตากแปรนตากไก่น้อยกระตากกระตากหมาน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่ห้องตากห้องตาก ไก่น้อยกระตากกระตากลิงน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่เจี๊ยกตากเจี๊ยกตาก ไก่น้อยกระตากกระตากเพื่อนเพื่อนอยากกระตากเหมือนไก่ ไก่น้อยหัวเราะชอบใจเพื่อนไม่ใช่ไก่กระตากกระตาก
เมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานสนุกๆกันแล้วนะคะ ในนิทานจะเป็นเรื่องของเสียงใช่ไหมคะ ซึ่งมาเกี่ยวข้องในสาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเรื่องของเล่นนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆเองนะคะ และก็มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเด็กๆสามารถสังเกตได้ นะคะ ด้วยด้วยการสัมผัส อย่างเช่นของเล่นของนักเรียนจะมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นของเล่นนักเรียนที่มีตุ๊กตาผ้าจะมีลักษณะนุ่มๆนะคะ เมื่อเด็กๆได้สัมผัสดูนะคะ ต่อไปของเล่นที่จะมีลักษณะที่มันแข็งแรงนะคะ เช่น เครื่องเล่นสนาม หรือว่าตัวต่อบล็อกที่นักเรียนได้เล่นๆกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เช่น เครื่องชั่ง เครื่องตวง สายวัดนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ข้อที่สามค่ะ เรื่องของแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กเป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็กและโลหะ บางชนิดเช่นตะปูนะคะค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เสียงค่ะ เสียงมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อวัยวะที่รับเสียงก็คือหูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้ยินเสียงเด็กๆก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ เช่นเสียงของแตรรถนะคะ เสียงนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองชนิดค่ะ คือเสียงจากธรรมชาติ และก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ การสังเกตดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวค่ะ เวลากลางวันเป็นเวลาที่เด็กๆจะสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าจนกระทั่งไปถึงดวงอาทิตย์ตกนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วจะมีความมืดขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเวลาของกลางคืน จะมีดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาวนะคะ ซึ่งมีแสงสว่างน้อยนิดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูซาก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ